น้องเร็วมาไหนพูดใหม่สิ
อะไรครับ
มันดอมมะเนี่ย
จริง
ไปลองน้องมาพรุ่งนี้มันมีเรียนออนไลน์ปะเนี่ยฮะนี่มันจะเที่ยงคืนเลยนะไปพลังขึ้นตู้ใส่มันดิ เออพลังขึ้นตู้ใส่มันนั่นเลย
เออพลังเรืองแสง
ชอบชอบ
อ้าวเหมียวไอเหมียวเหรอ
ใช่เหมียว
เหมียวอีกแล้วเหรอโอ้เจอไอเหมียวอีกแล้วเอาเหมียวโอ้โหเจอไอเหมียวอีกแล้ว
ไอ้ฟ้ามึงเปิดลำโพงไอ้นี่ดิเขาคุยกับมึงอ่ะ
ใครคะไม่รู้จัก
daddy ไง
ใครวะ
นี่ daddy เองเหมียวไม่รู้จัก daddy เหรอไอ้ก้ม
ไม่รู้
เดี๋ยวนะก้มก้มเลียฮีตัวเองนี่ทำยังไงอะทำให้ดูหน่อยได้ปะไม่เห็นภาพเลยเนี่ยแบบคือก้มไปแบบร้อยแปดสิบองศาอย่างเงี้ยใช่ปะอยากเห็นภาพเลยขอภาพประกอบเลยนะเล่นจบเกมเนี้ย
ต้องมาดูที่ห้องหนูแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ต้องมาดูที่ห้องหนูแล้ว
And off we go.
ไปนะเออ
ห้องก็ว่างผัวไม่อยู่
ผัวไม่อยู่อีกต่างหาก เอาละจังไรแล้วมึง
rov ทีมอีสปอร์ตตอนชนะนี้เพื่อขอรูปของเธอ
เดี๋ยวมาอายุเท่าไหร่อ่ะ
เออ
สิบสอง
โอ้โหสิบสอง
โอ้
โอ้โหยังเด็กเลยเหมียวอย่าไปเล่นมันนะไปหลอกดูรูปลับมันอีกไม่เอานะเหมียว โดนตำรวจเรียกนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่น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 ไปตายแล้วโอ้โหทันปะกระแทกกันเลยกระแทกกันมากระแทกมากระแทกกันมานี่
กระแทกไม่มี
yes yes กันมาอือสักทีนะเมื่อกี้นะมันตายเลย
กันตายกับมา
มันแตกแน่บอกให้แตกแน่นอน
เออขอแรง
อย่างนี้เลยกระแทกอย่างนี้เลย
แรงๆเอาแต่เด็กวะอีฝ้ายมึงเอาแต่เด็กมา
เออไอ้ฝ้าย
กูไม่ไอ้เหี้ยเข้ามองเอง
ใครเนี่ยฝ้ายเอาเด็กมาใหม่เนี่ยเด็กสิบสองโอ้โหตายแล้วยังไม่บรรลุนิติภาวะเลย
เปิดกล้องสุ่มมาไอ้สัตว์กูก็บอกอยู่ไอ้เหี้ย
เอามันสุ่มมาเหรอเอ้าตายเลย
เอาล่ะกูยังฟังไม่เสร็จเลย
ปิดแล้วระวังเว้ยใจเย็นดิรอก่อนแทงดิ แทงดิ แทงโอ้โห เฮ้ยรอรอสิบสองรอเลยนี่มันมาแล้วเนี่ยเฮ้ยมันมีโอ้โห
บนไอ้ล่างสาม
ถอยถอยโอ้โหตายแล้วถอยเลยถอยเลยถอยเลยเยอะ เยอะเกินพอไฟไม่เล่นไฟไม่เล่น
ฝ้ายฝ้ายไปไหนอะฝ้าย
เอาไอ้เหี้ยไหน
โอ้ยเหมียวไอ้เหมียวตายไอ้ไฟจะตายเอ้ยได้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 
เฮ้ยต่อต่อหน่อยต่อหน่อยโอ้ยสัตว์
โอ้โหพลังขึ้นตู้ใส่มันดิพลังขึ้นตู้ใส่มันดิ เออพลังขึ้นตู้ใส่มันนั่นเลย
เออพลังหีเรืองแสง
ชอบชอบ
น้องเร็วมาไหนพูดใหม่สิ
อะไรครับ
มันดอมมะเนี่ย
จริง
ไปลองน้องมาพรุ่งนี้มันมีเรียนออนไลน์ปะเนี่ยฮะนี่มันจะเที่ยงคืนเลยนะป้าย ทำไมทำแบบนี้เนี่ย
กูตั้งไอ้นี่ไว้ด้วยนะตั้งเวลสิบสามแล้วก็คอนเท่านั้นน่ะ
ตั้งเวลสิบสามแล้วด้วยใช่ป่ะ โอ้ยมันเวลเยอะจัง
เอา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 
เฮ้ยต้องไอ้ไอ้ไฟจะตายช่วยไฟก่อน นี่จะตายแล้วเอาตัวนี้ก่อนดีกว่าตัวนี้ก่อนดีกว่าตายแล้วตายแล้ว
ทาร่ากูตั้งใจเล่นเลย
พี่
อ๋อ อ๋อ เนี่ย
อะไร
เบบี้ ได้มาแล้วตวงได้มาแล้วตวง
เยี่ยกูจะกูจะชนะปะเนี่ย
ชนะดิ
อย่าเพิ่งบวกอย่าเพิ่งบวก
ตอนนี้ด้วงมันเริ่มแอคแล้วด้วงเวลเยอะเกินอย่าเพิ่งไปบวกเยอะไอ้ไฟแตกนะไม่เอานะมึงแต้กเยอะเกินแล้วไฟช้ำหมดแล้วนะอย่าแตกเยอะ
โอ
เอาเพื่อนแตกแล้วเฮ้ยมาดูหน่อยไอ้โอ้ตายแล้วป้อมกู
เออเหี้ย ไม่เกิด
หมดแล้ว อย่าไปแตกเยอะเหมียวแตกไอ้ไฟแตกไอ้เหมียวดิไอ้เหมียวแตกไอ้เหมียวแตกแล้วเหมียวอ๋อแตกแล้วขาป้อมเลย
กูแตก ห่วยเอ้ย
ไอ้เหมียวขาป้อมเลยมันลุม
แม่งเรียกไปแม่งเรียกไปเรื่อยอ่ะไอเหมียวเหมียวเหี้ยอะไร
มันลุมเหรอ
เออกูว่า
กูอยู่ที่บ้านไอ้สัตว์
ไอ้เดียวมัน
พูดก็รั่วเลย
<laughs> อ๋อไอ้เหมียวคือเวลเลนนี่หว่าเริ่มมั่วแล้ว เฮ้ยฆ่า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 ไอ้เหมียวเร็วเหมียวมันจะตายแล้วเหมียวโอ้
มันต่อนั้นน่ะเพื่อนมันมา
เหมียวยังไม่เข้าอีเหมียว
ไม่ตายไม่ตายยิ้มก่อนยิ้มก่อน
เพื่อนมาซ้อนนั่นน่ะ
เฮ้ยมันโดดเข้ามานี่เหรอ
กูสงสารน้องที่ผายต้อง
เฮ้ยเฮียวีล่า
เฮ้ย
มาเล่นกับเราเนี่ย
เฮ้ยมันเก่งขนาดนี้วะ
เขามาเจอทาร่าป่าเนี่ยไอ้ที่ผาย
ดูได้ดิไปดิ
อืม
จบเกมแล้วล่ะ
รอก่อนไม่ต้องรีบบอกแล้วใจเย็นรอก่อนเนี่ยดวงมันดวงมันเวลเยอะเกินอย่าเพิ่งบวกมันเยอะเฮ้ยไม่เท่าไหร่นะเวลมันไม่เท่าไหร่นะเนี่ย สิบเอ็ดแล้วไอ้เหี้ยมันสิบเอ็ดแล้ว
แรกกูเวลเก้าเอง
เฮ้ยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยเร็วเฮ้ย เฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วเนี่ยจะตายแล้วเนี่ยเฮ้ยโอ้ไปแล้วดวงไปแล้วดวงไปแล้ว
มึงอาจจะตายไม่ได้
มันจะตายแล้วเนี่ยไอ้ไฟโอ้โหมีใครมาลุมเลยดวงเดิงนี่เยี่ยว
เต็มหลอกบอกแตก
มาเดี๋ยวกูช่วยตีที่ผาย
แตกแน่ไม่ต้องกลัว ไอ้ดวงเฮ้ยอย่าอย่ามาช่วยกูตีอย่ามาช่วยกูตีอย่ามาช่วยกูตีเฮ้ยเรือมายาเร็วดูดเวลกู
กูช่วยยิง เรียวมะ
เออดิเรือมาไงลูกน้องมึงอ่ะ
เจ็บตายสัตว์
เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ได้ตัวนี้ได้
ใจเย็นใจเย็น
จะตายอยู่เนี่ย
แทงจะตายแทงจะตาย
กูจะตายด้วยไอ้เหี้ย
โอ้โหโอ้โห เฮียเตะลำ ชิบหายแล้ว
ถอยถอยอีไฟ
โอ้โหไม่มีใครหยุดเลยไอเตะลำฟรีเลยอ่ะ
เหี้ย
เฮ้ยรอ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 ไอเหมียวเหมียวเติมเลือดเลยเหมียวเติมเลือดเลย น่าจะแตกบอมหนึ่งไม่เป็นไรสู้ได้อยู่ไอเหมียวเร็วเหมียวเร็วอันตี้เคคลิปอันตี้เลยไอเหมียวกูตายแล้ว
เด็ก
กูตีโอ้โหกูตาย
แตก อือหือขา
เกมหน้า
อีไฟมึงยิง
ป้อม
ผมขอเล่น
เขาเข้าไหมเนี่ย
ป้อม
มึงดูตังกูดี
เอาเฮ้ยได้ดีว่าตัวหนึ่งอ่ะเฮ้ยคุ้มคุ้มคุ้มเดี๋ยวมามึงแทงไปดิเดี๋ยวมาเร็ว
เธอนี่คืออยาก
จะตายแล้วเนี่ย
หลังเข้าไอ้เหี้ย
มันแข็ง
ตายห่าหมด
โอ้โห ดวง โอ้เกือบตายไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
เกมหน้าผมขอเล่นด้วยได้ไหมครับ
โอ้โหตึงเลยตึง
เมื่อกี้น้องเขาพูดอะไร
มันพูดอะไรไม่รู้เนี่ยมันเบื่อหมดแล้วเนี่ยไอ้นั่นน่ะเดี๋ยวมา เกมหน้ายังขอเล่นอีกเหรอมึงให้มันเล่นเลยไฟเละขนาดเนี้ย
เกมหน้าขอเล่นด้วยได้ไหมครับ จะเล่นกูอีกเลย
ฮะ
ขอเล่นอีกเหรอ
เล่นถ้วยเล่นถ้วยคืออะไรวะ
ไม่เลเลเพราะว่าดาร่ากูบอกเลย
เฮ้ยมึงเชื่อกูไอ้ไฟชนะอยู่แล้ว
โอ้ข่วย
พวกคุยเลย ไอ้เหมียวแตกใครทำไอ้เหมียวแตกวะเอาเรียมาได้ค่าด้วย เรียมาได้ค่าอยู่
มึงห่วงตัวเองเหอะ
เฮ้ยเกิดอยู่แล้วเดี๋ยวดู ต่อให้มันสิบเก้าต่อเจ็ดเอง
จะจบเกมเดี๋ยวมึงจะตอนไหนไปเกิด
กูอดจะอดดูภาพประกอบไม่ได้นะกูซาคอไปแล้วเนี่ย
มึงลองตายดิเดี๋ยวมึงก็ได้เกิด
เนี่ยเฮ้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 ยเรียมากูโอ้โหเนี่ยแม่มันไปเหวอเนี่ยน้องมึงอะ น้องมึงยังเหวอเลยไปแปลมาเนี่ยใครวะเนี่ย
มึงไม่รู้จักกูไม่ต้องเรียกชื่อขอร้อง
ก็มึงดูดิน้องมึงเหวอเนี่ยดู เฮ้ยเฮ้ยโดนโดนไอ้ไฟไฟแตกแล้วไอ้เหี้ยหายแล้ว
แรงที่หายแต่ละตัว
<laughs> กูจะตายหมดแล้วโอ้ โอ้โห
มึงอาจจะตายกันหมดแล้ว
กูกูจะตายกูถอยไงกูไม่ตาย หายแล้วไอ้เมียวไหวปะ เอ้ยเมียวมันตายแล้วเมียวมันตายแล้วโอเคตายแล้วหนึ่งตัว โอ้โหลำฟรีลำฟรีลำฟรีไม่จ่ายตังค์เลยมึง
ไม่ได้ดำฟรีด้วยดาวฟรีด้วย
เออ เออเออ เดี๋ยวมาเอาหน่อยเว้ยเอ้ยเอาหน่อยเว้ย
กดรายงานไม่ได้เหี้ย
พีคพีคมึงล้างคลิปดิ
กูตีคลิปอยู่โอ้โหโดนกูตีจะตายเลย จบแล้วไอ้เหี้ยจบแล้ว โอ้โห
กดรายงานแม่งไอ้เหี้ย
อดดูภาพประกอบเลย โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยอดดูภาพประกอบเลยสัตว์เอ้ย โอ้โห หมดเลย ไอ้เหี้ยเละเป็นขี้เลย ตำราดอยระเบิดไอ้เหี้ยไม่ไหวกูไม่ไหว ขนมป๊อกโกแลตไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยวีเลสแม่งอย่างไอ้นี่เลยสี่เก้าเนี่ยโอ้ยอีไฟ อีไฟ โอ้กดดูภาพประกอบเลย
ชอบชอบ